ขอได้โปรดรับ ฟังคำแนะนำตอนสอง เป็นอันว่าการฝึกมโนมยิทธิ ที่จะให้ผลดีก็ขอให้ท่านเลือกสรร เอาข้อสอบถามจากบุคคลสมมติว่าท่านไม่มีโอกาสจะอยู่ที่นี่ หรือว่าฝึกอยู่ที่นี่แล้วแต่ยังไม่ได้ผล ถ้าจะกลับไปบ้านมีความประสงค์จะฝึกต่อถ้าจำได้ก็ไปฝึก ถ้าเกรงว่าจะเฝือไปก็เอาเทปจากคนที่รับการฝึกที่ได้ยากที่สุดเอาไปรับฟัง เหมือนกับพี่ชายของคุณสมบูรณ์เวสาสชานนท์ นี่คนนี้น้องชายเอาไปให้ฟังแล้วก็ฟังไปฟังไปฟังไปในที่สุด เพราะอาศัยเขามีใจไม่ดื้อ เขาจึงได้แล้วก็ได้ในขั้นดีมาก ไม่ใช่ดีน้อยเห็นอะไรชัดการเห็นนั้นอย่าลืมนะไม่ได้ลูกตาขึ้นไป เห็นได้เหมือนกับตาเห็นสว่างไสวมาก เพราะว่าใจเขาไม่ดื้อ นี่ ตอนนี้ไปก็ขอพูดต่ออีกหน่อยหนึ่ง ในเมื่อท่านรู้สึกว่าฝึกได้แล้วขั้นไหนก็ตาม พยายามฝึกฝนทำอยู่เสมอๆอย่าลืมนะถ้าหากว่าบุคคลผู้ใด ถ้าทางสำนักเขาแนะนำไปแล้วถึงจุดสูงสุดของสำนัก ต้องใช้คำว่าจุดสูงสุดของสำนักเพราะว่าทางสำนักนี้มีความสามารถแค่ไหนสอนแค่นั้น ไม่ใช่ว่าเป็นสำนักที่มีความสามารถสูงสุดสำนักอื่นสู้ไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น ที่อื่นเขาก็ดีเท่านี้ก็มีถมไปดีมากกว่านี้ก็ยังมีอยู่ จะฝึกเท่าที่มีความสามารถจะฝึกให้ เมื่อได้แล้วก็มันขยันหมั่นเพียร ตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็อย่างคุณวิภาพรไพรศิริ วันแรกเธอมาวันแรกเหนื่อยมาทั้งสามีภรรยา แกคิดว่าไม่มีโอกาส แต่ว่าอาตมาเห็นว่าคนสองคนนี้มีศรัทธาดี โอกาสมีแน่ จึงได้เรียกเธอมาให้นั่งไกล แก้วคลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมก็ไปตามไปตามเรื่องตำราไปได้ไปมืดๆแบบเอาตาบอดคลำช้าง แต่อาศัยที่เป็นคนฉลาด คือว่าสิ่งใดถ้าเรายังไม่เคย เขาบอกก็ต้องลองเชื่อไว้ก่อนแล้วลองปฏิบัติตาม ในที่สุดพอวันที่สองเธอก็มารายงาน ว่าอารมณ์ที่มีความรู้สึกคิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นจริงหมดเห็นชัดเจนแจ่มใส นี่เพียง2 วันเท่านั้นก็ทำได้ ฉะนั้นในการที่หลวงพ่อปานท่านแนะนำอาตมาบอกว่าเวลาจะเรียนกับท่าน ก็แกต้องเรียนกับฉันแบบโง่ๆนี่เป็นเรื่องจริง คือโง่เพื่อหาความดีหาของจริง ไม่ใช่ฉลาดหลีกของจริง ถ้าทุกท่านตั้งใจจริงฝึกฝนจริงก็ได้จริงแล้วก็มีหลายท่านเหมือนกัน ที่มาฝึกที่วัดแล้วไม่ได้กลับไปทำที่บ้านไปทำได้ดีแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์เขาด้วย ทางสำนักนี้ไม่หวงเมื่อใครทำไปได้แล้วต้องทุกคนก็ไปช่วยกันฝึกคนที่อยู่ใกล้บ้าน จะได้ไม่ต้องเดินทางมาที่นี่ให้ลำบาก แล้วก็ที่ประกาศไว้บอกว่าจะฝึกแค่วันที่28เห็นว่าเวลานี้พระที่วัดก็ดีคนที่วัดนี่ก็ดี ได้ถึงอันดับพอที่จะเป็นครูได้มีหลายท่าน พระที่วัดเกือบจะหมดวัดอาจจะขาดอยู่บ้างองค์สององค์พระเรนเน เห็นว่าเป็นครูได้ฉะนั้นการฝึกแบบนี้ก็จะขอประกาศว่าไม่ปิด จะเปิดรับทั้งปีตลอดปีเรียกว่าทั้งปี แต่ว่าบุคคลผู้มาฝึกหรือพระผู้มาฝึกก็ตาม จะมาอยู่ตลอดกาลไม่ได้ คราวหนึ่งท่านผู้มา จะมาอยู่ได้ไม่เกิน7 วันแต่ขอให้โปรดเลี้ยงตัวเองได้ด้วย ถ้าท่านผู้ใดสอบอารมณ์ติดพระนิพพานแล้วผู้นั้นถือว่าหยุดการฝึกหมดภาระของครู ถ้าไปปล่อยให้เสื่อมลง ที่นี่ไม่รับฝึกต่อให้ ถือว่าสอนให้ถึงอันดับจุดสูงสุดของสถานที่แล้วท่านรักษาไม่ได้ก็เป็นเรื่องของท่าน จะไม่ยอมทบทวนให้ เว้นไว้แต่ว่าท่านรักษาไว้ได้แต่พอไปถึงบ้านไปทำเข้า มันมีความแจ่มใสยิ่งขึ้นมีความรู้มากขึ้นเกรงว่าจะเฝือไป จะมาทบทวนสอบถามอันนี้จะบอกให้ แต่ถ้าว่าท่านทำสูญหายไปซะแล้วจะไม่ยอมสอนให้ใหม่เด็ดขาด นอกจากว่าท่านจะฝึกฝนตนของท่านให้เข้าสู่ระดับตามเดิมเป็นเรื่องของท่าน ท่านทำหรือไม่ทำก็เป็นเรื่องของท่าน ในอีกประการหนึ่ง ถ้ามีคนดื้อๆเขาเรียกว่าประเภทดื้อๆแนะนำแบบไหนก็ไม่เอาแนะนำแบบไหนก็ไม่เอา อันนี้ก็สั่งบรรดา ท่านที่พอจะเป็นครูได้ ว่าใครก็ตามแนะนำให้เรา3 วาระถ้ายังไม่ปฏิบัติตาม ท่านผู้นั้นให้บันทึกชื่อไว้ว่าเราไม่สามารถจะสอนเขาได้ตลอดชีวิต เป็นอันว่าไม่ทำการสอนตลอดชีวิต ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการฝึกนี่ ต้องดูพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านจะต้องสอนได้เฉพาะคนที่มีความดีติดตามมากับท่านเท่านั้น ท่านนอกจากนั้นก็ไม่มีโอกาสจะฝึกได้พระสาวกก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าสำนักนี้จะฝึกคนทุกคนให้ได้เหมือนกันทุกคนเขาได้โปรดทราบฝึกไม่ได้หรอก หากว่าท่านไม่หนึ่งขาดศรัทธาความเชื่อ แล้วก็สอง ขาดวิริยะความเพียร สาม ขาดควบคุมกำลังใจให้ตรงจุด ถ้าขาดสามอย่างนี้ท่านจะมาฝึกเท่าไรที่นี่ก็ฝึกให้ไม่ได้ ฝึกให้ได้แต่ว่าท่านไม่ได้ เพราะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านสำนักเป็นแต่เพียงผู้แนะนำเท่านั้น ตอนนี้ไปก็จะขอคุยกับคนที่ทำได้แล้ว ท่านที่ฝึกได้แล้วเนี่ยมันได้แล้วอันดับไหนก็ตามฝึกฝนมาให้ดี การที่สำนักนำให้ถึงจุดพระนิพพาน และก็ไม่นำไปแวะที่ไหนนั่นก็เพราะว่าถ้าหากว่าถึงจุดพระนิพพาน จิตใจของท่านมีการรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ถึงว่าถือว่าเป็นจุดสูงสุดในเขตของพระพุทธศาสนา เมื่อถึงอันดับสูงสุดแล้วท่านอยากจะไปที่หลังท่านอยากจะไปไหนมันก็ไปได้ วิธีที่ไปเป็นอย่างนี้สมาธิของพวกเรายังแคบที่กว้างที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า ถ้าไปเห็นอะไรจุดใดจุดหนึ่งสมมติว่าไปเห็นพระพุทธเจ้าเป็นรูปพระสงฆ์ หรือว่าเห็นพระพุทธเจ้าเป็นรูปพระพุทธรูป นี่เกิดไปกัน 3-4 คนหลายคนเห็นไม่เหมือนกัน ตอนเห็นไม่เหมือนกันนี่แสดงว่ากำลังสมาธิและวิปัสสนาของท่านไม่เท่ากัน ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าต้องการอยากจะทราบเห็นภาพความจริงของพระองค์ในสมัยที่อยู่ในนิพพาน เท่านี้แหละภาพนั้นก็จะปรากฏเห็นเหมือนกัน ถ้าไปที่ไหนเห็นแต่มีมารเวิ้งว้างไม่มีคน ต้องตั้งจิตอธิษฐานทีว่าที่นี่มีใครบ้างขอเห็นเท่านั้นก็จะเห็นหมด เขาต้องทำกันแบบนี้นะเป็นแบบฉบับ หรือว่าสมาธิของพวกเราที่ขึ้นไปมันมีวงแคบมาก ท่านเปรียบเทียบว่าอย่างนี้คือสมาธิของผู้ทรงฌานโลกี จะมีอารมณ์ขมุกขมัวคล้ายๆจะค่ำหรือไม่ค่ำแหล่มองหน้ากันไม่เห็นชัด พอเห็นดำแต่คุ้มแต่คุ้มไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ท่านพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอนาคามี แสงสว่างของสมาธิเหมือนกับเอาเทียนไปจุดในที่มืด มันจะมีแสงสว่างวงแคบๆ ถ้าเป็นพระอรหันต์ปกติจะเหมือนกับตะเกียงรั้วไปตั้งในที่มืดแสงสว่างมันก็ไม่ไกลก็เห็นไม่ไกลเห็นไม่ได้มาก ถ้าเป็นพระอากาสาวกจะเหมือนกับคบเพลิงไปจุดไว้ที่ในที่มืดสว่างมากไปแต่ก็ไม่ไกลนัก ถ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอารมณ์ที่เป็นทิพย์แสงสว่างจะเหมือน จะเห็นไปเหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญ แสงสว่างมันก็เดินหงายในวันเพ็ญไม่มีเมฆบัง มันก็เห็นไม่ไกลนักเห็นไม่ชัดนัก ถ้าของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เห็นเหมือนพระกลางวันเวลาเที่ยง พระอาทิตย์เวลาเที่ยงซึ่งไม่มีเมฆบัง การเห็นต่างกันฉะนั้นการเห็นแต่ละจุด เราจึงจะเห็นอะไรไม่ครบต้องการจะเห็นครบให้อธิษฐานจิตขอเห็นอีกครั้งหนึ่ง ว่าที่นี่มีอะไรบ้างมีใครบ้างขอเห็นครบเราก็จะเห็นครบ อันนี้ก็ต้องจำ และต้องขยันหมั่นเพียรมีคนมาถามว่ากลับไปบ้านจะทำอีกไหม ถ้าลงแบบนี้แล้วก็เสร็จทุกราย แสดงว่าจิตใจเนี่ยยังไม่มั่นคงในความดี ไม่ใช่ว่าใครเขามาเอาเขามาดีที่สำนักกันเขามาฝึกเพื่อรู้แนวทางแล้วก็ไปฝึกฝนตนเอง เหมือนกับเด็กที่นครสวรรค์มาฝึกที่นี่ไม่ได้กลับไปบ้านเธอทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยเวลานี้ก็เป็นตั้งสำนักเป็นครู คือใครฝึกได้ก็ให้ไปเป็นครูเลย ที่นี่ไม่หวงความรู้ว่าทุกคนจะต้องมาฝึกแต่ที่นี่ใครทำได้ทุกคนได้โปรดทราบ ไปช่วยกันสอนการสอนนี่เราไม่ได้รับค่าจ้างรางวัล ไม่ได้เรียกเงินไม่ได้เรียกทองแต่ว่าจงสอนแต่บุคคลที่เขามีศรัทธา คนที่เขาไม่มีศรัทธาจะไปชวนเขามาสอนเขาจะด่าเอา มันจะเกิดความเดือดร้อนต่อภายหลัง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง ที่บรรดาท่านทั้งหลายจะเพิ่งรับทราบ แล้วต่อไปที่เรื่องคนจะพูดก็มาพูดกันอีกจุดหนึ่งคือท่านที่ได้ดีแล้ว และมีความขยันหมั่นเพียร ความจริงมันได้ดีแล้วคำว่าดีแล้วจริงๆเนี่ยจิตเข้าถึงโลกุตระอันดับสูง ถามว่าขั้นอันดับไหนสูงก็ต้องตอบว่าตั้งแต่พระโสดาบันขั้นเอกวิชีขึ้นไปต้องถือว่าสูง พวกนี้มักจะหมดความอยาก ความอยากมันจะลดน้อยถอยลง อยากเที่ยวไปโน่นอยากเที่ยวไปนี่มันขี้เกียจเที่ยวเต็มที ไปสวรรค์เที่ยวเดียวก็มันก็แค่นั้นแหละไปกี่รอบมันก็เท่านั้น ไปพรหมทั้งหมดกี่รอบมันก็แค่นั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปนรกกี่รอบมันก็แค่นั้นแหละมันจะเปลี่ยนกันบ้างคนใหม่ลงไปคนเก่าหายไปมีเท่านั้น ก็เกิดอารมณ์ขี้เกียจทำไมจึงขี้เกียจเพราะกิเลสมันเบาลงไอ้ตัวขยันเที่ยวอยากเห็นโน่นอยากเห็นนี่อยากเห็นนั่นนั่นหมายความกิเลสมันยังมาก ให้ตัณหามันยังมากอยู่ มันก็มีความขยัน พอตัณหาน้อยลงเท่าไรความขยันเที่ยวมันก็น้อยลงเท่านั้น จิตมันก็อยากจะหยุดอยู่เฉยๆแบบสบายๆ บางคราวแม้แต่นิพพานก็ไม่อยากไป ทำจิตใจหยุดอยู่เฉยๆอารมณ์เป็นสุข ตอนนี้ก็ขอเตือนนิดหนึ่ง ที่เตือนนั้นไม่ใช่อะไร คือว่าเราควรจะเอาจิตอย่างเข้าถึงพระนิพพานทุกวัน วันหนึ่งก็ไม่ต้องใช้เวลามาก พอจิตถึงนิพพานแล้วไปนั่งอยู่หน้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคหรือเข้าวิมานของเราเห็นพระพุทธเจ้าชื่นใจ แล้วประเดี๋ยวหนึ่งมันจะถอยลงมาจิตมันจะจับอารมณ์สบาย ก็ให้มันจับอยู่ตามนั้นดี ทำแบบนี้ดี แล้วว่าจิตมันจะจับอยู่ในฌานขั้นไหนนะอย่าไปสนใจมัน ก็มีบางรายถามว่าฌานสี่ย่อมไม่ปรากฏลมหายใจเข้าออก แต่เวลาที่จะไปจิตไม่ถึงฌานสี่ก็ขอได้โปรดทราบว่าไม่ถึงฌานสี่นั้นมันไปไม่ได้ ฌานสี่ที่ไม่ปรากฏลมหายใจเข้าออกนะ จริง เพราะว่าเป็นบางทีคนที่คล่องจริงๆไม่ทันจะรวมกำลังใจเพราะใจมันพร้อมคิดว่าจะไปมันออกพลุดไปเลยถึง เราก็เลยคิดว่าเราไม่ได้ฌาน ตอนนั้นนะถ้าเราจะมาคลำดูตัวมันจะรู้สึกเหมือนไม่หายใจ มันเป็นฌานสี่มันถึงได้ไปได้ ฌานมันรวมตัวมันเป็นปกติไม่ต้องไปนั่งเรียกมัน อันนี้นักปฏิบัติหลายคนมีความสงสัยว่าเอ๊ะไม่ทันใจรวมตัวเลยไม่ทันจะทำจิตเป็นสมาธิไปแล้ว แต่ความจริงเพิ่งรู้ว่านั่นแหละตัวเองเป็นผู้ทรงฌานอยู่เป็นปกติโดยไม่รู้สึกตัว คำว่าฌานสี่ที่ไม่รู้ว่าลมหายใจเขาออกนั่นมันเป็นเวลาฝึก เวลาที่ทรงอยู่เวลาเคลื่อนจะนึกจะไปปั๊บฌานสี่มันขยับตัวไปเลยแล้วมารู้ไหมล่ะว่าร่างกายหายใจออกหรือเปล่าหายใจหรือเปล่า ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าร่างกายหายใจเหมือนกัน ก็เป็นฌานสี่และเป็นฌานสี่ละเอียด ถ้าไม่ได้ฌานสี่ละเอียดเมื่อไปไหนไม่ได้ อันนี้เมื่อไปที่จะไปเป็นนมัสการพอชื่นใจกลับมาที่เดิม ตอนนี้จงจำไว้ให้ดี ว่าจงอย่าคิดว่าเราจะทรงฌานขั้นไหน มันจะเป็นปฏิโภที่เรียกกันว่ากังวล ถ้าคิดว่าเวลานี้เดี๋ยวเราลองเข้าฌานสี่สักหน่อยหนึ่ง ลองเข้าฌานสามลองเข้าอรูปฌานหรือรูปฌาน ถ้ามีอารมณ์จิตบาปแบบนี้แล้วก็ จงพยายามบอกตัวเองนะบอกใจตัวเองว่าเลอะแล้ว พอเริ่มเลอะเทอะแล้ว ความสกปรกของจิตมันเริ่มแล้ว มันสกปรกตรงไหนสกปรกตอนตัณหา ตัณหามันยังได้เกียรติแต่กายอยากจะเปรียบเทียบใจตั้งอยู่ในชั้นไหนบ้างชั้นโน้นบ้างชั้นนี้บ้าง พอมันไม่ตามใจหน่อยเดียวอารมณ์ก็กลุ้ม เสร็จ จิตเตสังกิริเททุกติปาติกังขา ขืนทำแบบนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าจิตเศร้าหมองตายแล้วไปอบายภูมิ จงทำใจอย่างนี้เมื่อรวบรวมเข้าไปแล้วไปที่ไหนก็ตามตามจุดที่เราควรจะไปตามที่แนะนำไว้ เมื่อกลับลงมาแล้วอารมณ์ใจมันรักษาความสุขของจิต มันจะภาวนาและพิจารณาจิตจะตั้งอยู่เฉยๆก็ตามให้เป็นความสุขไม่ข้องแวะกับความรักความโลภความโกรธความหลง จิตมีอยู่ในความสุขมันจะเป็นฌานอะไรก็ช่าง เพราะการเจริญพระกรรมฐานเขาต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุข จิตไม่ยุ่งกับความรักในเพศจิตไม่ยุ่งกับความโลภในทรัพย์สินจิตไม่ยุ่งกับความโกรธความพยาบาท จิตไม่ยุ่งกับความหลงว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา ตอนนี้ไม่ต้องว่าถึงฌาน จงจำไว้ว่าการขึ้นไปนั้นมันเป็นฌานสี่ เมื่อจิตเราเข้าถึงจุดสูงสุดที่อันดับพระนิพพาน ขึ้นไปที่นั่นเต็มอารมณ์พอกลับลงมาแล้วจิตมันจะตั้งอยู่ในอารมณ์ที่พอดีของมัน คำว่าพอดีของมันบางทีก็เป็นอุปจารสมาธิ หรือว่าปฐมฌานเพราะจิตต้องการใคร่ครวญพิจารณาขันธ์ห้า บางทีจิตก็ตั้งอยู่ในฌานที่สองที่สามที่สี่ตามอัธยาศัย เพราะว่าจิตต้องการสงบอย่างเดียวคือไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องการคิดอะไร เพราะตั้งแต่ฌานสองขึ้นไปอารมณ์คิดไม่มี ตัดอารมณ์คิด จิตมีอารมณ์เป็นสุขอยู่กับเอกคตารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่งไม่คิดอย่างอื่น ปล่อยอารมณ์ให้มันเป็นสุขตามสบายใจ นี่นักที่ปฏิบัติได้แล้วนักปฏิบัตินะที่ปฏิบัติได้คล่องแล้วมันจะขัดข้องกันตรงนี้แหละ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น บางท่านก็มาถามว่าจิตใจมันไม่อยากเคลื่อนจะไปไหน จับแล้วมันอยากจะหยุดอันนั้นถูก ความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้ากิเลสมันบางจัดแล้วมันไม่เหลือเลยมันไม่อยากไปไหนหรอก แม้แต่นิพพานมันไม่อยากไป เพราะจิตมันเป็นสุขพอจับอารมณ์สมาธินิดเดียวหรือวิปัสสนาญาณหน่อยเดียวจิตหยุดเป็นสุขสบายๆไม่อยากเคลื่อน ว่าตอนนี้ที่ต้องเตือนว่าควรจะไปจับจุดสูงสุดเข้าไว้ คือพระนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์เพียงใดการไปถึงนิพพานได้นี่อย่าเพิ่งนึกว่าตัวเป็นพระอรหันต์นะอย่าประมาท การที่จะไปนิพพานได้นี่ไปได้สองชั้นสองระดับ ระดับพระอริยเจ้ากับระดับฌานโลกี ถ้าระดับฌานโลกีถ้าจิตใจของท่านมีวิปัสสนาญาณ เข้าถึงเขโคตรภูญาณยังไม่ถึงพระโสดาบัน อันนี้จิตใจของเราไปพระนิพพานได้ แต่ว่านิพพานมัว เห็นก็มัวมัวมืดมืด ไม่สว่างไม่แจ่มไม่ใส ถ้าถึงพระโสดาบันก็จะใสขึ้นมาหน่อย เธอถึงสกิทาคามีก็ใสมากขึ้น เห็นชัด ไม่ต้องใช้จิตสัมผัสไม่ต้องคลำ ตั้งแต่พระโสดาบันไปก็ไม่ต้องคลำนะเห็นแต่ไม่ชัด มัวมัว ถ้าถึงสกิทาคามีผลแล้วก็ชัด ใสมาก ถ้านาคามีผลยิ่งมีประกายมากขึ้น ถ้าถึงอรหันต์เห็นเต็ม 100% นี่การไปถึงพระนิพพานได้อย่าประมาทคิดว่าเราเป็นพระอริยเจ้า ทุกวันทุกเวลาต้องพิจารณาสังโยชน์10 ประการไว้ให้หมด ว่าจิตเราตัดตรงไหนได้บ้าง มันตัดได้ทั้งครบ10หรือยังถ้ายังไม่ครบ10จงอย่าคิดว่าดี หรือว่าท่านที่ตัดสังโยชน์ครบ10แล้วอย่างพระอรหันต์ ถ้าร่างกายของท่านยังทรงตัวอยู่ท่านก็ยังไม่คิดว่าท่านดีเหมือนกันพระอรหันต์ยิ่งไม่มองเห็นความดีในขันธ์ห้ามากขึ้น แต่ก็ไม่ดิ้นรนมีอุเบกขาวางเฉย จิตเป็นสุขมีอารมณ์สบาย ร่างกายมันจะแก่ก็เชิญแก่ธรรมดาของมันจะแก่ ร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยธรรมดาของมันจะป่วย ร่างกายมันอยากจะตายก็เชิญตายเพราะธรรมดามันจะต้องตายเราหนีไม่ได้ ในเมื่อเราหนีไม่ได้แล้วเราก็ต้องยอมรับ การยอมรับก็ถือเหมือนกับเรามีความรู้สึกว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นอากาศก็สว่าง ตอนเย็นพระอาทิตย์ลับไปอากาศก็มืดเราก็ใช้แสงไฟแทน ไอ้สิ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนี่เราเห็นมาตั้งแต่เกิด มันก็เลยไม่มีความรู้สึกอะไรว่าพระอาทิตย์ขึ้นความรู้สึกใจก็แค่นั้นแหละมันสว่าง เมื่อพระอาทิตย์ตกไปมันมืดความรู้สึกใจก็เฉยๆเพราะว่ามีความเห็นซะจนชิน ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดอารมณ์ของพระอรหันต์ก็เหมือนกัน ร่างกายจะแก่สิ่งที่ปรารถนาไม่สมหวังมันจะป่วยมันจะตายจะพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ใครจะนินทาใครจะสรรเสริญท่านก็เฉยเฉย เฉยเพราะอะไรเฉยเพราะรู้ว่าสภาวะของโลกมันเป็นอย่างนั้นท่านไม่สนใจกับมัน <coughs> และจงอย่าคิดว่าพระอรหันต์ไม่รู้จักเจ็บไม่รู้จักป่วย ไม่รู้จักเมื่อยไม่รู้จักปวด นั่นไม่ใช่พระอรหันต์แล้วหัวต่อ พระอรหันต์ท่านจะมีขันธ์ห้าก็รู้สภาวะทุกอย่างแต่จิตท่านไม่เป็นทุกข์ เจ็บท่านก็รู้เจ็บ เจ็บก็ต้องรักษาเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ต้องมีหมอชีวกุมารภัจเป็นคนรักษา เห็นว่าพระอรหันต์แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็มีการเจ็บไข้ไม่สบาย พวกเราเองก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นนี่พูดกันถึงเรื่องนิพพานว่าอย่าลืมนะ ว่าไปถึงนิพพานได้แล้วอย่าทะนงตัวว่าเป็นผู้วิเศษ จงใช้อารมณ์จิตของเราให้เข้าถึงพระนิพพานได้วันหลายๆครั้งก็ยังดี นั่งอยู่ให้เรียกว่าไปให้ได้ทุกขณะจิตนั่งอยู่ทำงานอยู่นึกปั๊บจิตถึงนิพพานทันทีเห็นพระพุทธเจ้าชัดเห็นวิมานชัด มือทำงานอยู่อย่างนี้ตัวอยู่จิตอยู่โน้นทำได้แบบสบายๆทำงานทุกอย่างถือว่าทำงานตามหน้าที่ที่ไม่เกิดมาแล้วมีหน้าที่อะไรบ้างก็ทำให้มันครบ ไม่มีความเกียจคร้านในการงานมีความขยันหมั่นเพียรตามหน้าที่ของตน งานอะไรก็ตามที่เขามอบหมายให้ทำดีทุกอย่าง แล้วงานไม่คั่งค้างเพราะการคั่งค้างมันเป็นกังวลเวลาที่เราใช้จิตเป็นสมาธิหรือวิปัสสนาญาณเพื่อพระนิพพาน แล้วก็สำหรับมโนยิทธินี่นอกจากใช้เพื่อพระนิพพานแล้วเขาก็ใช้กันเยอะแยะ อยากจะไปประเทศไหนก็ได้ไม่ต้องเสียสตางค์หรอก อยากจะไปสวรรค์อยากจะไปพรหมอยากจะไปนิพพานอยากจะไปนรกไปสู่เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ใครเขาตายแล้วอยู่ที่ไหนก็ไปได้ แต่ว่าโปรดได้โปรดทราบขอสักอย่างเถอะ เมื่อได้แล้วจงอย่าทำตัวเป็นทาสชาวบ้านคือเป็นหมอดู ถ้าขืนทำตัวแบบนั้นไม่ช้าก็พัง เสียหมด และความรู้ที่รู้ด้วยกำลังจิตของเราท่านเนื่องโดยธรรมะเรื่องสิ่งที่เป็นประโยชน์ ให้ทูลถามตรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเรื่องเกี่ยวกับโลกีวิสัยถ้าไม่ใช่เรื่องรักกันแต่งงานกันหรือเกี่ยวความสุขความทุกข์ความผันผวนของประเทศโลก อันนี้ถ้าเราจะถามเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง ต้องรู้จะเปลี่ยนหน้าไม่ได้เลย ท่านรับสงเคราะห์เทวดาหรือพรหมต้ององค์นั้นโดยเฉพาะ หรือมิฉะนั้นถ้าไม่เกินวิสัยไม่ใช่โลกเกินไปถ้าเป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าท่านก็ตอบให้ ถ้าหากว่าถามท่านไม่ตอบก็จงอย่านึกตอบเอง อย่าใช้กำลังใจของตนเองมันจะเป็นนิวรณ์ แล้วก็จะเป็นอุปาทานอุปาทานมันจะกินไม่เกิดประโยชน์ เป็นอันว่าเรื่องหมอดูหมอเดานี่อย่าไปรับจ้างเขาเราทำปฏิบัติเพื่อความพ้นจากความเป็นทาสของตัณหา จงอย่าเป็นผู้อวดวิเศษคือยอมตนเป็นทาสของตัณหานี่ไม่เกิดประโยชน์เลย เอาละสำหรับการแนะนำตักเตือนกัน ก็ขอตักเตือนไว้เป็นหลักไว้แต่เพียงเท่านี้ เพื่อนักปฏิบัติใหม่และนักปฏิบัติเก่าจะได้เข้าใจในการปฏิบัติตน ตอนนี้ไปก็หมดเวลาเสียแล้วนี่ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลทุกท่าน จงมีผลสมความปรารถนาตามที่ตั้งใจจงทุกประการสวัสดี